สวัสดีครับหมอตู่-จักรรินทร์ครับ
จ้ะ
ดูตัวเล็กเราเนาะตัวเล็กมากคนนี้ที่แบบผิวบางๆเลย
จ้ะ จ้ะ
แผลปานนมไป5 เดือนละลดหัวนมไปเรียบร้อยละมาดูว่าเป็นไงเนาะ
โอเค เคสของน้องฝน
ใช่ อันนี้หลังผ่าไปเล่นกล้ามเห็นไหมครับกล้ามขึ้นเป็นวงแล้วนี่ครบแล้ว
จ้ะ ต้องดู
ดีเลยนะข้างนี้ก็เริ่มมาแล้ว
อืม
พวกนี้ปานนมอันนี้นี่ดูหัวนมที่ลดไป
จ้ะ
อันนี้คงที่ลดไปอยู่เลยแผลไงครับแผลคนนี้ดีมากเลย
แผลแบบนี้คือเรียกว่าคงที่หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แผลรอบปานนมเป็นลำหายเป็นสีขาวนะถ้าใหญ่เป็นสีดำไอ้ต้องไปสักเพื่อปรับสีนิดนึง
อ่า อืมก็คือมีวิธีแก้แบบนี้อย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่อันนี้กล้ามดีเลยเห็นไหมครับทุกหลัง
จ้ะ
เข้าที่เป๊ะ อย่างที่บอกอย่าให้จับอย่างนี้เลยคนผิวบางนะครับบางมาก บางนิดเดียวเนี่ยให้ขยับดูยกแขน ปึ๊บเห็นไหมเห็นที่โครงหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าตัดแล้วเหลือ
ซี่โครง
เต้านมหรือมุมอะไรนิดเดียวเนี่ย
จ้ะ
มันเห็นชัดเลยโอเคพอละ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเรียบสนิทนะครับทุกอย่างไม่มีพังผืด ติดเลยเดี๋ยวให้ดูท้ายยกมือ ค่อยๆยกช้าๆเห็นนะครับมันจะไม่มีพังผืดติดเลยเพราะมีพังผืดติดจะมีรอยล้างรอยอะไร
อ่าฮะ
เห็นไหมครับที่เราทำเนี่ยเป็นรอย
ก็คือผิวจะไม่เรียบเลยใช่ไหมครับ
ค่อยๆค่อยๆมือลงมาเห็นไหมครับ
จ้ะ
เพราะนั้นมันไม่ใช่เรียบอย่างเดียวเรียบแล้วมันจะขยับได้ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดพังผืดติดปุ๊บเนี่ยมันจะติดแล้วขยับไม่ได้เวลา เรายกแขนหรือว่าอะไรนะหรือว่าเวลาเรายืนปุ๊บเนี่ยอาจจะเห็นรอยที่หลังที่เกิดขึ้นแต่อย่างเงี้ยหายดีมากๆเพราะนั้นเคสที่ตัวเล็กอย่างที่ผมบอกว่าวิธีตัดง่าย แต่จะทำไม่ให้พังผืดติดในเคสที่ตัวเล็กเนี่ยยากอันที่สองคือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเพราะผิวเขาบางมากๆเลยจะไม่มีไขมันเลย
จ้ะ อืม
อันนี้ออกมาดีเลยเรียบร้อย
ก็ความยากก็คือที่คนไข้ผิวบางด้วย
ใช่ใช่บางมากคนนี้ผิวบางมากตัวเล็ก
หมอแล้วถ้าเกิดในกรณีที่เป็นคนไข้ที่ค่อนข้างตัวเล็กแต่ว่าผิวค่อนข้างหนานิดนึงความยากมันมีไหมจ๊ะ
อ๋อขอนถ้าผิวหนาไปเลยเนี่ยกับบางอ่ะยาก
อ่า
กลางๆเนี่ยง่ายสุดผิวหนาเนี่ยบางทีเราต้องไปปรับไล่มันลงอีก
กลางๆจ้ะ
เพราะนั้นมันต้องแต่งต้องอะไรเยอะ
อ่ะนี่ก็5 เดือนสวยจบเรียบร้อยหมดแล้ว
คนนี้ก็ได้เปรียบตรงที่กล้ามจะชัดแน่นอนเพราะนั้นกล้ามขึ้นนิดเดียวผิวออกมาเนี่ยกล้าม
อันนี้หัวนมเล็กจิ๋วเลยสองข้างเลยใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ก็คือ lean fat รอไว้เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นถ้ากล้ามขึ้นยังไงก็เห็นเลย
ต้องเบ่งกล้ามหน่อย
นี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้เห็นไหมไล่ถึงนี้เลยนะครับชัดเจน โอเค
โอเคโอเคจ้าขอบคุณครับ